เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า วัยอลวนพระเอกใหม่ไพโรจน์สังวริบุตรลลนาสุลาวันเรียกว่าดังมากๆแต่ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ รักอุตลุดดังยิ่งกว่าครับ สี่สิบแปด ปีที่แล้วเขาบอกกันว่า หนังเรื่องรักอุตลุดของคุณเปียกโปสเตอร์ที่เป็นผู้กำกับการแสดงนั้น ถ้าไม่มีฉากที่ไพโรจน์และลลนาเต้นบัมและถ้าไม่มีห้าเพลงเอก ที่แต่งขึ้นมาสำหรับหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้ว หนังเรื่อง รักอุตลุด ก็จะไม่โด่งดังถึงขนาดนี้สมัยนั้นคนดูต่างคิดว่าทั้งคุณไพโรจน์สังวริบุตรแล้วก็คุณพจนีอินทรมานนท์นะครับ สองคนนี้แหละครับร้องเพลงในหนังเอง และนี่ก็คือฉากเต้นบัม ที่ในหนังนั้นใช้เพลงอุตลุดบัมเป็นเสียงร้องของคุณสุนทรสุจริตฉันกับคุณกรองทองทัศนพันธ์เป็นผู้ขับร้องนะครับ ในหนังเขาสมมุติให้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่ขึ้นมาหึงหวงกันในช่วงที่คุณลลนากำลังเดินแฟชั่นโชว์แล้วจึงเกิดฉากร้องเพลงและก็เต้นบัมฉากนี้ขึ้นมา กลายเป็นจุดที่ทำให้หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดอย่างคาดไม่ถึงอย่างหนึ่งจริงๆเลยนะครับ ในสมัยนั้น สี่สิบแปด ปีที่แล้วผู้คนโดยเฉพาะที่เป็น เด็กๆนักเรียนเวลามีกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีก็มักจะมีการเต้นบัม บางทีบางโรงเรียนนั้นก็มีประกวดเต้นบัมด้วยนะครับ รักอุตลุดหรือว่าอุตลุดบัมก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้โด่งดังเป็นพลุแตก และอีกเพลงหนึ่งนะครับที่คนจดจำก็คือเพลงนี้แหละครับเห็นคุณไพโรจน์สังวริบุตรนั่งดีดกีตาร์ร้องเพลง ชูวับชูวับหรือว่าชื่อเพลงจริงๆนั้นชื่อเพลงเธอที่รักเป็นเพลงที่โด่งดังขึ้นมา เสียงร้องจริงๆจะเป็นเสียงร้องของคุณชัยรัตน์เทียบเทียม และนี่ก็เป็นเพลงดังเพลงที่สองนะครับที่ผู้คนพูดถึงกันมาก และก็ทำให้คุณพจนีนั้นแอบพึงพอใจคุณไพโรจน์สังวริบุตร แล้วคุณไพโรจน์ยังมีอีกเพลงนะครับ ได้เสื้อมาชุดหนึ่ง ฉลองครับ ชื่อเพลงสระเอมอสระอาหรือว่าเมา แต่ว่าในหนังนั้นคุณไพโรจน์ไม่ได้ร้องเองนะครับลิปซิง เสียงร้องจริงๆจะเป็นเสียงร้องของคุณสุนทรสุจริตฉัน เนื้อหาเพลงสนุกนะครับแล้วก็ฟังกันเพลินๆ เป่าขลุ่ยนี้ก็เป่าได้เพราะเข้ากับจังหวะเพลง แต่ที่น่าสนใจคือในช่วงกลางเพลงนั้นจะมีคำว่าเศรษฐีสู้เราไม่ได้ หนังก็ตัดสลับให้เห็นบ้านของเศรษฐีนะครับแสดงโดยคุณอำนวยสิริจันทร์ บอกว่าเป็นเบาหวานห้ามกินนู้นห้ามกินนี่เหล้าก็กินไม่ได้ แล้วก็ยังหนวกหูเสียงร้องเพลงอีกก็เลยบอกว่า แล้วจะมีเงินเอาไว้ทำไม แต่สำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วตกอยู่ในห้วงแห่งความรักนะครับถ้ามาดูหนังเรื่องนี้นะครับก็จะประทับใจกับบทบาทของคุณพจนีอินทรมานนท์เธอเป็นนักร้องเรียกว่าเป็นนักร้องคาเฟ่ เธอเปิดตัวด้วยเพลงรักหนอรักนะครับซึ่งเป็นเพลงรักธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อเธอผิดหวังจากความรัก เพราะว่าไปแอบรักพระเอกนะครับแล้วเมื่อรู้ว่าพระเอกนั้น มีคู่แล้วแล้วเขาก็เหมาะสมกัน ฉากที่เธอเศร้าๆแล้วก็ผิดหวัง เธอก็กลับมานั่งดีดกีตาร์ร้องเพลง ระทมรักนะครับโดยมีคุณ จิรศักดิ์อิสรางกูลซึ่งแอบรักเธออยู่เหมือนกันนั้น นั่งมองดูเธอร้องเพลงอย่างเหม่อลอย แต่ว่าเสียงจริงๆที่ร้องนั้นไม่ใช่เสียงเธอนะครับเป็นเสียงของคุณสุภาพรเทียบเทียม และสองเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงดังอีกนะครับที่ในยุคนั้น ใครที่ดีดกีตาร์โดยเฉพาะสาวๆ ก็จะนิยมร้องเพลงนี้แหละครับ สี่สิบแปด ปีที่แล้วอย่างที่บอกนะครับ ถ้าไม่มีฉากเต้นบัม ไม่มีห้าเพลงเอกที่ผ่านมานี้ คนเขาก็บอกกันว่าหนังเรื่อง รักอุตลุด จะไม่โด่งดังถึงขนาดนี้หนังเรื่องรักอุตลุดนั้นผู้สร้างก็คือ Five Star Production ในยุคของคุณเกียรติเอี่ยมพึ่งพร ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณเปียกโปสเตอร์หนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงหนังเอเธน ปัจจุบันนี้รักอุตลุดนะครับก็เป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่คนดูหนังในยุคนั้นชื่นชอบแล้วก็อยากจะดูนะครับแต่ว่า Five Star ยังไม่สแกนฟิล์มออกมาเป็นภาพชัดๆเหมือนอย่างเรื่องอื่นนะครับสำหรับเทปที่ผมนำมาประกอบจะเป็นเทปวิดีโอซึ่งในสมัยก่อนนู้น ไอ บี ซี Cable ที วี นำมาฉายนะครับ ก็จะเป็นภาพสองส่วนนะครับก็คือหนึ่งชั่วโมงแรก จะเป็นภาพที่ลักษณะนี้แหละครับไม่ค่อยชัดนะครับเป็นเหมือนวิดีโอเก่านะครับแล้วเมื่อพ้นหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับก็จะเป็นภาพที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าซูมกลางจอแบบนี้แหละครับ ภาพเหมือนมาจากกากฟิล์มเพราะว่าบางส่วนนั้นมี รอยโดนน้ำนะครับเสียงลอกๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าดูได้จนจบเรื่องครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรักอุตลุด หนังดังเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้ว